หนูดีมันด้วยจ้า
ป๊าป๊าป๊า ป๊าแย่แล้วป๊าป๊าป๊ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
อะไรมามี นี่ไงจะมาให้อาหารปลา
อุ้ยขุนเขาจะมาให้อาหารปลากับป๊าป๊าเหรอ
ใช่ นี่ไงอาหารปลา
นี่เหรออาหารปลา
ใช่ รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ป๊าป๊าอย่าเพิ่งมาพูดเล่นป๊ารู้ไหมว่าเมื่อกี้มันมีเห็นอะไร
เห็นอะไรมามี
เห็นจระเข้ป๊าป๊า
เฮ้ยขุนเขาจระเข้อยู่ไหน
ใช่แล้ว
อยู่ไหนล่ะมามีอยู่ตรงไหน
มันน่าจะอยู่ในบึงนี้แหละแล้วมันหลุดออกมานะป๊า
เอาเมื่อกี้ปลาก็ดูอยู่ไม่เห็นมี
ก็มันหลุดออกมาแล้วไงเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นน่ะเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะป๊าเราต้องหนีไปจากตรงนี้
เฮ้ยขุนเขาถ้างั้นน่ะเราไปหาที่ปลอดภัยกันดีกว่าป่ะ
ไปอุ้ยขุนเขาวิ่งใหญ่เลยป๊าป๊ามันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ไป วิ่งดีกว่า เสียงอะไรอีกอะ
น่าจะเป็นเสียงจระเข้มันวิ่งตามเรามานะ
เฮ้ยนั่นไงหมามีมันวิ่งตามเรามาแล้ว เฮ้ย
ป๊า
มันตัวเบ้อเริ่มเลยขุนเห็นไหม อุ้ยทำยังไงดีขุนคิดเร็ว
แล้ว
ว่ายังไง
นึกออกแล้วเหรอ
ทิ้งที่จูน
ขึ้นที่สูง
เฮ้ย
เฮ้ย เหนื่อยแล้วไงต่อขุน
ปีจีป้า
ปีน
ปีนสิป๊าเฮ้ยคุณเขาจะปีนได้ไหมเนี่ย
อุ้ยสูงมากเลยขุนเขา
ใช่
อุ้ยมัน
มันจะได้ผลจริงๆหรอป๊าป๊าคุณเขา
น่าจะได้นะหมีเพราะว่ามันสูงมากเลยนี่ดูดิ
ดูสิทุกคนตอนนี้เราอยู่สูงมากเลยอ่ะอุ้ยอย่างนี้อ่ะจระเข้มันก็กัดเราไม่ได้แน่ๆเลยป๊าป๊า
ไปแล้วมันไปแล้ว อุ้ยไปแล้วไปแล้วมิ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วคุณไปแล้ว
ป๊ามันไปแล้ว
ปวดจี
หนูปวดฉี่เฮ้ย
เฮ้ย ปวดฉี่
ป๊าถ้างั้นต้องลงมาแล้วแหละ
อุ้ยลงไม่ได้หรอกมันอันตรายขุน
ไม่ได้ได้ไงลูกปวดฉี่ลงมาก่อนมันไปแล้วเมื่อกี้อ่ะบะมี่เห็นจระเข้มันไปแล้วอ่ะป๊า
โอ้ย โอ้ยขุนมาปวดฉี่อะไรตอนนี้เนี่ย
อุ้ย อึ๊บโอ้โหยพาลูกไปฉี่ก่อนป๊าป๊า ไปไปตรงไหนล่ะเนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ค่อยย่องไปเบาๆนะขุนเบาๆเพราะว่า
เบาๆเหรอ
ถ้าเราเสียงดังนะเดี๋ยวจระเข้มันได้ยินขึ้นมามันจะตามเรากลับมารู้เปล่า
นี่ไงเสียงตามอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงดัง
ใครเสียงดัง
ขับม้าไง
เฮ้ย
ค่อยๆย่อง
ป๊า
แก
เฮ้ยแย่แล้วขุนเผลอเหยียบใบไม้เสียงดังเลยเนี่ยทำไงอ่ะ
นั่นน่ะสิป๊า เฮ้ย
เฮ้ยมันกลับมาจริงๆด้วยขุน หนีแล้ว
เฮ้ยแล้วเราจะหลบมันตรงไหนเนี่ยมันมาอีกแล้ว
เอาตรงนี้เหรอขุน
อุ้ยตรงนี้เหรอป๊า
ขุนขึ้นก่อน
แล้วมันทำยังไงเนี่ย
ขุนขึ้นก่อน มันก็ต้องอย่างนี้ทีนี้ต้องโยกไง
โอ้ยต้องโยก
ต้องโยกเพราะว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆอ่ะเดี๋ยวมันจะกัดเราได้จับดีๆนะ
โอเคคุณเขาจับดีๆไม่ต้องกลัว
หนึ่ง หนึ่งสอง สองว้าว
โอ้โห โอ้โหจะลงได้ไหมเดี๋ยวช่วยก่อนเดี๋ยวช่วยก่อนโอ้ยโอ้ยมามีว่ามันไม่ได้ผลหรอกป๊า
ได้เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเอาไหม
เปลี่ยนไปทางไหนเนี่ย
ขุ นยืนตรงนั้นไปยืนทางนี้
โหจระเข้มาแล้วคุณเฮ้ย
เร็วมันมาแล้ว โอเคนะโอเคนะ
เอ้า
ผมจับดีๆนะไม่รีบ
จับดีๆจับดีๆ
อยู่ทางเดิมมันแหละ
มาป๊าป๊า
อุ้ยได้ไงมันอยู่นู่นขุนมันทำอะไรเราไม่ได้เลยขุนดูดิมันทำอะไรเราไม่ได้เลย เบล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 ขุน
ป๊า ป๊าอย่าไปล้อเล่นกับมันอย่างนั้นสิ
เดี๋ยว เบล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 
คุณ ไปหันตูดใส่จระเข้แบบนี้ได้ไงเนี่ย
เบลเบลเบล
เดี๋ยวมันก็มากัดตูดเอาหรอกอุ้ยดูสิล้อเล่นใหญ่เลยคุณเขาเฮ้ย
เบลเบลเบล
ป๊า
เฮ้ยมันเดินมาหาเราแล้วขุนหนีแล้ว
หนีสิป๊าป๊าเฮ้ยจะไปทางไหนเนี่ยอุ้ย หลบทางไหนก็ไม่พ้นเลยป๊า
อุ้ยขุน เราขึ้นไปบนนี้ดีกว่าขุนไปขึ้นไปบนที่สูงดีกว่า
อุ้ย มันจะช่วยได้เหรอป๊า
ได้สิมีได้สิ
แสดงว่าป๊าจะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยขุนดูดิ มันเป็นหน้าผาลึกเลยขุนอุ้ยขุนป๊าป๊านึกออกแล้ว ตรงนี้มันเป็นหน้าผาใช่ไหมขุนมันกว้างมากเลยอะถ้าเราอะโหนสลิงนะข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ จระเข้อะมันก็จะตามเราไปไม่ได้ไงมี
เฮ้ยใช่แล้วป๊าป๊าใช่ใช่
ใช่ไหมอู้แต่ว่า มันสูงมากเลยนะขุนจะกล้าโหนไหมเนี่ยสลิงเนี่ย
มันมีเนี่ยผ่าเย็บป้าเดี๋ยวมันก็มียาบาอยู่ข้างในด้วย
ใช่เฮ้ยแต่ว่า
มีลาวาด้วย
มีลาวาด้วยอยู่ข้างล่าง
โอ้โห
ถ้าจะเจ๊ถ้าจะเจ๊จะมาเห็นแล้วแดงมาแล้วจะเจ๊จะหย่อนเข้าไป
ก็จะตกลงไปในลาวา
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะเราจะต้องรีบไปแล้วแหละป๊าป๊า
ขุนจับดีๆนะพร้อมยังพร้อมแล้วนะ1 2ไปเลยขุน โอ้ยขุนเขาเรามาถึงแล้วมามี
นั่นสิป๊า
เราข้ามฟากมาแล้วดูนู่นดิเห็นไหมที่เราข้ามมา
ใช่แล้วตรงนู้นไงจระเข้อยู่ตรงนู้นเต็มไปหมดเลย
อุ้ย ดีนะเนี่ยที่เราโหนสลิงข้ามมาขุน
ใช่แล้วขุนเขา
ดูสิเห็นไหม มันวิ่งไล่กัดป๊ากินขาดหมดเลยเห็นไหม
กางเกงขาดหมดเลยขุนเขามีอะไรขาดไหมเนี่ยโดนจระเข้กัดหรือเปล่าขุนเขา
ไม่
โอ้โหไม่มีนะตอนนี้น้องขุนเขาปลอดภัยไหนขอดูหน้าสินี่ปลอดภัยเป็นยังไงบ้างวันนี้หนีจระเข้
ใช่
เหนื่อยไหม
นี่ไง
เหนื่อยมากเลยป๊า
ตรงนี้มันเหมือนจะเป็นเกาะอะไรสักอย่างเลยมันมีเราข้ามมา
เราสำรวจก่อนเกาะไหม
เราไปดูก่อนดีกว่าว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า
ใช่แล้วป๊า
ใช่ เฮ้ย
อะไรอีก
ไข่ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปดูไหม
อย่าบอกนะว่าจะเป็นไข่จระเข้
เฮ้ย
เฮ้ยเอายังไงขุนเขากล้าไปสำรวจไหมเนี่ย
ไปคุณเขา
กล้าเหรอไป
พาไปดูหน่อยป่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปดูดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะเพื่อนๆว่าตรงเนี้ยมันเป็นไข่อะไรกันแน่ เฮ้ยป๊าป๊าว่าโผล่ในไข่แล้วเนี่ย
เฮ้ย ไม่เห็นมันมีอะไรเลยขุนดูดิ
สำรวจดูสิ มันเป็นไข่อะไรอะป๊า
มันใหญ่มากเลยนี้มันจะตัวมันต้องใหญ่มากๆแน่เลยเพราะว่าไข่มันใหญ่มาก
มามิ แสดงว่ามันไม่ใช่ไข่จระเข้หรอกป๊าป๊า
อุ้ยดูดิ
มามีคุ้นๆนะเนี่ยว่ามันจะเหมือนไข่อะไรเนี่ย
มันใหญ่มากเลยมี
ใหญ่มากเลยป๊า
มันสูงเท่าฟ้าเลย
อุ้ยใหญ่เกือบเท่าป๊าป๊าเลย
ใช่
ใหญ่กว่าน้องขุนเขาอีกอ่ะ
นั่นมีอีกฟองหนึ่งยังไม่ออกเห็นไหม
ใช่แล้ว
มันต้อง
อุ้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปสำรวจดูดีไหมว่ามันคือไข่อะไรอ่ะป๊า เฮ้ยอะไรป๊า
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
อ๋อใช่
เฮ้ย
โอ้ยเนี่ย
เสียงเหมือนอะไรอ่ะ
โอ้ขุนเสียงมันมาจากทางนู้นนะขุนใช่ไหม
คุณได้ยินไหมไหนคุณฟังสิ
ใช่ไหม ไหนฟังดิขุน
คุณฟังสิ
ก็จะทางนู้น
มาจากทางนู้นเหรอไป
มาจากทางนี้เหรอ ไปดูไหม
มันเหมือนกินยา
มันเหมือนกินหญ้าอยู่เหรอ
มันเหมือนกินหญ้าด้วยไป
ไหนดูสิมีเสียง
ถ้างั้นไปดูดีกว่าป๊า
แต่กินยา
นี่ไงขุนตัวนี้ไงมันกินหญ้าอยู่นี่ไง
เฮ้ย จริงๆด้วยมันกินหญ้า
มันเป็นเสียงกินหญ้าแล้วขุนตัวนี้แหละ
แต่ว่า
แต่ว่า มันตุยเย่แล้วอ่ะขุนดูดิ
มันดูไม่ออกนะว่ามันคือตัวอะไรอ่ะขุนเขา
ใช่
ใช่มันตุยแล้วว่าแสดงว่ามันน่าจะไม่ใช่หรอกเพราะว่าไข่น่ะเพิ่งแตกออกมาป๊า
นั่นน่ะสิ ตัวนี้มันน่าจะตุยไปนานแล้ว
ใช่ใช่
เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือตัวอะไรมี
เฮ้ยป๊าป๊า
ฮะ
ตรงนั้นน่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ ดอกซากุระที่มันที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปดูกันดีกว่าปะ
ปะ
ขุนเขาแล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วว่าสรุปมันเป็นไข่อะไรอะได้ขุนเขา
เหงา
อะไรนะ
เหงา
เหนาคืออะไรอะ
ก็เหงาไง
เหนาอะไรขุน
ก็เจ๋า
เสา เฮ้ยนี่มันไข่ไดโนเสาร์นี่นาขุนเขา แสดงว่าไข่ที่เราเห็นที่ว่ามันแตกเมื่อกี้อ่ะมันคือไข่ไดโนเสาร์นี่เองนี่ไง เมื่อกี้อะเราหนีจระเข้มาแล้วเราก็มาที่เกาะไดโนเสาร์
เจ้าไข่ไดโนเสาร์สองตัวนั้น
ไข่ไดโนเสาร์สองตัวนั้นใช่ตรงนี้เป็นเกาะไดโนเสาร์อ่ะขุนเขา โอเคเลยเพื่อนๆตอนนี้เราก็หนีจระเข้มาได้แล้วแล้วก็มาอยู่ที่เกาะไดโนเสาร์นี่เองโอ้โห แล้ววันนี้เราก็รอดพ้นจากจระเข้หรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ได้
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามช่อง Nudee TV โอนายช็อตแล้วก็ขุนเขาทีวีด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะ
ควบป้าด้วย
ขวป้าด้วยบ๊ายบาย